อ่ะโอเค รอบนี้พี่ยูมิเห็นว่า เดี๋ยวทำอันอื่นด้วย เดี๋ยวอันอื่นจะเสียใจ เดี๋ยว เดี๋ยวกล่องอื่นจะเสียใจกัน อ่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลย ลองกล่องอื่นบ้าง ลองกล่องสีชมพูนี่ไปสองคลิปละนั่นขอลองกล่องอื่นบ้าง ซึ่งมันน่าจะอยู่ในแมปนี่แหละ เพราะมันมีไอ้ตัวเนี้ยนี่ยืนอยู่นะ โอเค กด start รอรอรอ แต่ก็ไม่รู้นะว่ามันอยู่ตรงด่านไหน อ่ะ เดี๋ยวขอขี่ไปก่อน เออ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่ด่านนี้ไหม นี่ ถ้าไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวเรา ขอตัดคลิปแป๊บหนึ่ง ขอให้แบบไปตอนเจอเลย เดี๋ยวบอกตำแหน่งให้ อู้ เจอแล้ว เก็บแล้วเรียบร้อย คือ อันเมื่อกี้อ่ะ ให้ให้ยิงก้อนหินอ่ะ มันมี มันจะมีก้อนหินวางอยู่ตามด่านอ่ะ เป็นก้อนหินที่มีควันหน่อยอ่ะ โห กว่าจะรู้ได้ <laughs> คือเดินหาตั้งนานจนฝรั่งคนหนึ่งเขาพาเดินไปเองเลย โอ้ จะขอบคุณว่ายังไงดี งั้นก็ขอบคุณแล้วกัน ที่พาหา คือในด่านนี้คือให้สังเกตตรงก้อนหินน่ะ ก้อนหินที่มันจะมีควันน่ะ แต่ไม่รู้ว่าบางอันอื่นเนี่ยมันจะมีควันหรือเปล่า หรือหรือมันไม่เหมือนกัน หรือเรียกเคยคือ มันจะมีบางสีมันแตกต่างกว่าหินอันอื่นนะ ให้สังเกตแล้วกัน แล้วก็ให้ยิงยิงยิงเข้าไปเลย ยิงเข้าไปเลย แค่นั้นเราก็จะได้กล่องนั่นเอง หินนี้ก็จะแตก เราก็จะได้กล่อง โอ้โห อันนี้ง่ายเลย โอเค เดี๋ยวไปแมปอื่นเลย โอเค มาด่านที่สองเลย มา อืมอ่ะ รอรอรอ เดี๋ยวรอให้เกมมันเริ่มเลย โอเค เราเป็นคนธรรมดาเนี่ย ซึ่งไม่รู้ว่าเงื่อนไขมันต้องทำยังไงนะอันนี้ แต่ไม่รู้อะ งั้นเราก็ลองเล่นไปกันก่อนแล้วกัน จะมีใครเป็นฆาตกรในหมู่เราหรือเปล่าเนี่ย ฆาตกรนิ่งเลย โอเค เดินหา เดินหา ก็ไม่เจอ ตั้งสามนาที ก็คลิปให้มันไปเร็วๆแล้วกัน เอา ได้มางงๆ ได้ไปง่ายๆอย่างนี้เหรอ มันได้ง่ายๆอย่างเงี้ย คือแค่ให้ชนะเฉยๆเนี่ยนะ โอ้โห มันง่ายขนาดนั้นเหรอ โอ้นึกว่ายาก อ่ะ โอเค งั้นจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะมีคลิปต่อให้แน่นอน โอเค